สบายดีรอบสวยจ้ะพี่น้อง สบายดีเบิดสุขสุขคนเด้อยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยคือเก่าคือเดิม อัปเดตพี่น้องมื้อสุดท้ายจ้ะ ของงาน แขกคนกำลังมา พวกแม่ครัวก็กำลังขมกขมุนพี่น้องจ้ะ ส่วนป้าบัว ก็อยู่หน้าเตาคือเก่าคือเดิมเนาะ พี่น้องเห็นบ่แนวคนแคบหมูป้าบัว ก้านผ้าวจ้ะ เพราะว่ามันเฮ็ดเป็นจำนวนหลาย ตะหลิวเพิ่นบ่มีป้าบัวก็แก้พับไปด้วยก้านผ้าวพี่น้อง นี่ แคบหมูงานนี้ตำบักหุ่ง สุดท้ายแล้ว เฮ็ดนำพี่สาวมื้อสุดท้าย แขกคนก็เริ่มทยอยมาแล้วมัน กระทะที่สามพาแต่ป้าบัวขึ้นมา <laughs> กระทะที่สามเนี่ยยอเบิดเบิดจะตักออกแล้วก็เบิดตักออกแล้วก็เบิดเพราะว่าคนหลายเนาะ คนมันหลายพวกแม่ครัวก็หลายก็จะแบบ พอป้าบัวตักออกไปก็จะเอาไปคนละจานคนละจานก็เบิดแล้ว เป็นไรติดบ่ คนโลดเดี๋ยวมันกรอบมันก็เซาติดเองมัน อืม ติดก้นนี่แหละบ่ อยู่โรงครัวพี่น้องป้าบัวคือเก่า ตำแหน่งเก่า จะเฮ็ดแคบหมูงานของป้าบัวได้นี่พี่น้อง เขาเจ้าบอกบ่มีไผเฮ็ดเป็นเหมาะให้ป้าบัวเฮ็ด แต่นี่หาเที่ยงบัวสิแล้วบ่นี่ <laughs> เฮ้ยเนาะ โอ้ลุงพร สองเถา โดยโดย อยู่คนละเต่าสองเถา
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ปิ้งหมูพี่น้อง
ลุงพรปิ้งหมู
ปิ้งหมูฮับแขกพี่น้อง
อืม ยำไปเรื่อยๆเนาะจะนั่นก็ฮอดเวลาย่อแล้วได้นี่นี่ลูกสาวของพี่สาวผู้ที่เสียชีวิตสบายนี่ได้ลูก ลูกสาวเพิ่นนะพี่น้อง ลูกสาวคนโตเพิ่น มีลูกสาวอยู่สองคน พี่สาวที่เสียชีวิต ลูกก็ยัง บ่ทันได้มีครอบมีครัวจักคนพี่น้อง แม่ก็ไปป่าซะแล้ว ต่อไปสิอยู่จังใดแล้วบัดนี้ลูกสาวเพิ่น
ตามเองก็ได้นะบ่ตามไทยก็ได้
มีห่างกระทะบ่ได้กำลังสิได้ที่พี่น้องกำลังเหลือง กำลังเหลืองได้ที่ ยากน้ำไหม้คนแคบหมูประบวชนี่พี่น้องบางคนยาวสองเมตร
ของเห็นตัวยังน้อยนะ
นี่ลูกสาวละเพิ่นพี่น้องผู้ที่เสียชีวิต มีลูกสาวสองคน ผู้ซอยป้าบัวพี่น้อง
ทำเป็นมัดชื่อยา
<laughs> ลุงพรเฮ็ดได้ทุกอย่างเราอ่ะอ่า มันนี่เนาะมันมันกระทะเดียวเนาะมันกระทะกับบ่ใหญ่ปานใดเด้พี่น้องที่จริงมันต้องสองกระทะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันจังสิทันแบบว่าคนหลายๆแบบนี้ ปกติพันมากินแต่แคบหมูอันเด้ แบบตักขึ้นไปแล้วมันก็เบิดตักขึ้นไปแล้วมันก็เบิดมันสิบ่ได้ฮอดยอ พวกแขกคนอื่นนั่นแหละมันสิมีแต่ในแม่ครัวนี่แหละพี่น้อง เบิดเท่านี้ได้นี่หน่อยป้องใส่แป้งกับใส่มันนี่เขาล้นนะไอ้หาแนวมาเขาล้นนะ เขาล้นให้มันเข้าแป้งก่อน
แป้งคุกกับคุกกี้บ่
อืม โอ้เขาเจ้าใส่ไว้แล้วแล้วนะ พอแล้ว จานอันจองเพิ่นฮักเด้
อุ้ยบ่ฮักเลย
นานแม่นแหละ
ไก่พอยังงา
นี่จังแม่นเนาะ บ่ต้องดราม่าเด้อพี่น้องเพราะว่ายังสิเอาไปทอดอยู่ บ่ต้องว่าสิบ่ใส่ถุงมือเด้ออ่า มันจึงจะเอาไปทอดเจ้าจ้า เพราะว่างานแบบนี้มันก็ เอ่อ เฮาก็เอาที่เจ้าภาพเพิ่นมีเนาะ เจ้าภาพเพิ่นมีให้ซ้ำได้เฮาก็จัดไปซ้ำนั่นน่ะนะเฮาบ่ได้ไปแบบสิมาเรียกร้องนั่นนี่ได้ เนาะพี่น้อง ตามว่า
อยู่ห่างเมื่อพันลูกมันจะเล่นจะเล่นอยู่ที่มามันจะมา
เอื้อยข่อยมาเพิ่งไปไหน ฮะ
ทำเองมาก แล้วมันข้าวเรียก
<laughs> มีแต่พี่น้องกันเบิดนั่นแหละพี่น้อง อืม
จะใช้ไปเฮ็ดอ่ะ หาพระเขาไปให้กินเพื่อแม่เจ้าอยาก
ไผเอื้อยแม่นะ ไผเอื้อยแม่นะ
ไงแม่นะ
เออ
ไรแม่ น้องแม่ไม่อยากบอก
<laughs>
สำคัญมาว่าอยู่นั่นแหละก็ว่า
จักโมงจักงามแหละนี่นะ
หืม
จักโมงจักงามแหละ
จักแล้ว
แองนาเทศ
ไปเจ้าก็ไปแต่งให้กินเลยเจ้าเป็นน้อง
อืม เตรียมพี่น้อง เตรียมบรรจุอาหารใส่กล่อง
ไปนะแม่ชาวสุกไปหาข้าวให้อัน
อีหยังหาอีหยัง
เพื่อเจ้าอยากกินข้าว
ไปหาโลดดีเด้นี่นี่นี่ เอาไปโลดแล้วนี่จัดไปแล้วก็ไปเอาให้ข้าเจ้าตำมาหุ้งให้จานนึงแล้วก็เอาพักไปก็จำนี่แหละ
อยู่ใช้เท่าน้อยข้าว
อาหารเฮามันมีซ้ำนี่เบิ่งเบิ่งเปิดมาโชว์ดู เปิดมาโชว์พี่โชว์น้องดู นี่พี่น้องหมูย่าง อาจจะมีตำมะฮุ่งมีหมูย่างจ้ะซ้ำนี่แหละพี่น้องข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้น
ข้าวอยู่ใช้ละข้าว
ป้าตัวย่านท้าหมอไปใส่เนาะเพิ่นงัดไว้คักแน่เนี่ยมึงเนี่ย อ๋อมันล้มมันปิว เพิ่นสิมีงานแต่ว่าแถวบ้านป้าบัวเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดได้พี่น้องอันนี้นะ ให้อาหารที่เป็นเส้นๆนี่ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นเฮ็ดก็แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นเนาะ ป้าบัวก็บ่ได้อันนั้นดอกแต่ว่าแถวบ้านป้าบัวห้ามเฮ็ดงานศพห้ามเฮ็ดแบบนี้
หอยย่อได้ลงมาลงมาอยากกินข้าวหอยย่อได้ไร
มันสิต่อเนื่องเครือญาติเพิ่นว่ามันสิบ่จบบ่สิ้นหั้นนะ
ลงมาหอยหิวข้าวแล้วมันบ่อยไปกินเชียดได้
ประมาณว่านะผู้เฒ่าเพิ่นว่าแต่ว่าแถวนี้เพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็
ไปน้ำเขาลงมากินที่เขาประเภทม่วง
เฮ็ดไปเนาะ
จะมีคนแต่เท่านั้น เอ้าเขาคือบ่จะให้ย่อให้เดี๋ยวมันหลายคนมีแต่ท้องประเภทบ่นั่นนะ ชาวคันแล้วมาสั่งบอกแต่หงแล้วเว่าแต่ก็ลืม บ่แล้ว
ย่อไปให้คนเจ้าของ
แล้วก็มันหลายคนเบิ่งปากกันเนาะถ้ามันหลายคนคันว่ามีแต่เหล้าก็เอาไปหล่นแล้ว มีแต่คนเพื่อนเท่านี้แหละ
อืมอืม
มันว่ามี ถ้ามันหลายคนมันก็ได้ย่อเบิดแล้ว บ่ย่อผู้อยู่ในนี้ ผู้อยู่ในโซนอยู่นี่
อืม ปล่อยกระทะให้ลุงพรก่อนป้าบัวย่างเลาะก่อนพี่น้องปวดขาแล้ว
เจ้าก็ไปทาอยู่เท่านั้นแหละอยู่ห่างๆเท่านั้นเดียวเบิ่งเออ
สบายด
เออสีบายดีอันอันสบายดี
โดย
เออ
น้องสาวคนที่เสียชีวิต
แม่
นี่แฟนเพิ่น
ลุงไพ่มาสบายดีอัน เอฟ ซี ซับไซแน่เจ้านะเป็นพัวปะนะ
อ่า
เออพัวสบายดีแม่ลูกสบายดี เอฟ ซี ซับไซเออสบายดีเด้ลุง
โดย ผัวผู้ที่เสียชีวิตนั่นแหละพี่น้อง
เพิ่นผู้เสียชีวิต
สามีเพิ่น
เออ แหละ
ต่อไปก็เลี้ยงลูกต่อไป
เออ
อืมลูกก็บ่เออสู้ต่อไปได้ลุง
สู้แล้วเฮ้ยเนาะ เออ
อย่าถอยได้เออ
เออ
กันใจบ่ขาด
อืม
ใจขาดก็ไปเผา
อย่าเพิ่งไปทางใหม่เด้ออยู่จนลูกมีครอบมีครัวพอแล้วเนาะ
เอออยู่นำกันแหล้ว แม่นแล้วแม่นหั่นแหละ
อ่า เบิ่งลูกสาวสองคนไปก่อนอืม
ไอ้เฮ็ดอะไรเนาะเฮ้ย
แม่บ่อยู่กับพ่อและเป็นพ่อเป็นแม่แทนเนาะพี่น้อง
เออ แม่นแล้ว
ใจตนเพิ่นลูกสาวก็กำลังเป็นตาแพง
เออ แม่น
อืม
ไรจะมีลูกสาวสอง
มีลูกสาวสองคนกำลังเป็นตาหักตาแพงเออแล้วตกลงผู้ใดบวชชีแน่
อืม จังว่าอืมพังเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวถ้าถามเบิ่งซะก่อนอ่าหลังเพลแล้วก็ไผสิบอกก็บอกลูกหลานนี่แหละอ่ะลูกหลานนี่แหละ
อืมคันมีสุดเหลือแหละ เองก็จากบวชหั่นเด้นับเอาเองแน่ผู้นึง
เออ เออ
คันมีสุดขาวเรือน่ะ
มันมันสิอันนั้นอยู่มันมีแต่เด็กแล้วก็อยากให้อันนั่นอยู่อยากให้ตัวน้ำพาอยู่นั่นเด้เออ
อืม ย่า คันมันมีสุดเรือว่ะ
คันว่า อืมมีก็มีหลานก็มีแต่เขาอันผู้นั่นแหละน้องน้องนั่นแหละ
อ่า อืม
กับน้องน้อยแหละ น้องเจนยังไปจังซั่นแหละ
เพิ่นก็อยู่กันแค่สองเอ้ยน้องนี่แหละพี่น้อง
โอ้ย
ผู้เสียชีวิตนะ อยู่กันสองเอ้ยน้องก็ต่อไปก็จะมีแต่ผู้นี้แหละบัดนี้จึงครึ่งเป็นหลักอยู่นี่อืม
อยู่นำแม่
อยู่นำแม่
เด้ อ่า
พ่อก็ไปแล้ว
ผู้อันผู้อยู่อันกับแม่ผัดไปก่อนแม่แหละ
อ่า
นะ
เนาะ
แม่น ผู้อยู่นำแม่ประจำ
อันนี้แหละความเป็นความตายมัน
นอนอยู่ประจำผัดไปแล้ว
มันบ่ได้ว่าเลือกเฒ่าเลือกหนุ่มเพิ่นว่ามันแม่นนี่เห็นบ่
แม่ บ่มีไผฮู้เนาะเนาะ
อืม แม่ผู้ว่าเจ็บปวดมองนั่นมองนี่ผัดคือป้าประบัวนี่เอื้อยพ่อประบัวนี่แม่เพิ่นนี่เราก็ยังอยู่แข็งแรงอยู่หั่นเด้
แม่น
ว่าลูกสาวผู้ว่าเลี้ยงแม่ผัดว่าไปก่อนแม่ซะละเด้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวป้าบัวก็เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง ป้าบัวก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เห็นเรื่อยๆบรรยากาศในงานจ้า นี่โฟกัสตรงนี้
จ้า
โอ้ไฟทอดคืองามใช่วะ
ป้าบัวพี่น้อง
แม่นวะ
<laughs> บ่ได้หนีไปไส อยู่แต่กับกระทะตั้งแต่เช้าๆมาแล้วนี่
ได้เดี๋ยวไปจักเลย
เออใกล้แล้วใกล้แล้วมา ทอดกับบ่ทันพี่น้อง
เรื่องไม่นะ
แคบหมูพี่น้องสวยงาม แต่ว่ามันบ่ทันแขกทันคนมันกระทะเดียว กระเป๋ากระเป๋า แมน ย่อแล้วบ่โหย เอาตามมาโค้งแล้วก็ไปปิ้งหมูนั่นเด้นะย่อกันย่อคนน่ะเอาเปียกเขาพักนั่นแหละทำนั่นแหละ ใช้จ่องเลยค่ะ
จอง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 
โอ้ยสุโลเลยพี่น้องเอ้ย
ลำบากเลยเนาะ มาอีกแล้ว
โดย
ทอดไปเรื่อยๆไปเลยพี่น้อง
โดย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  โตคอน้ำเฮา แต่เฮาก็ทันได้แล้วเอาไป ที่ใต้แล้วผู้เฮ็ดนี่ก็อยากให้มันแล้วนั่น บ่ทัน
ทั้งเฮือนบ่
พี่น้องเอ้ยผู้เฮ็ด
เออทั้งบ้านทั้งทั้งเฮือนก็อยากได้เพื่อน เอาจ่องมา
อ่า เดี๋ยวเป็นช่องเป็นช่อง
สบายดีพี่น้องยามบ่ายๆมาพบมาพ่อกับช่องแม่น้องบอยและกับพ่อน้องบอยคือ
เปิดแล้ว
ฮะจะเปิด
แล้ว
กำลัง
เราคอยจะแข่งบ่นี่
ป้าบัวเป็นแม่ชีเด้อพี่น้อง อยู่เจ็ดมือเด้อนี่เด้อจังซี่
โอ้แดดเลยพี่น้อง
แดดดีรอ
ใครแต่ว่าเมซี่ ใครแต่ว่าเมซี่บ่ได้โกนหัวก็ไปโกนผมแล้วพอแห้งสิสุก
แม่ชีบ่ย่านแดดเนาะพี่น้อง
เฮานี่จ้ะ
ไปโอ้ยวิ่งบ่
กำลังบวช บวชชี กำลังจะเคลื่อนศพพี่น้อง กำลังเลย บ่ายโมงกว่าเลย ใครแต่ว่ามันล่มพี่น้อง แดดแดด
ไปก่อนนี่
เออ
สาดอยู่ในกระบะรถอีวิ่งดิ ไปแล้วสาดเข้าไปแล้ว
มาแล้วไปดีทั้งทุกข์ป้าเอ้ยเศร้าเจ็บเศร้าปวดอะไร
จะปังจะปังย่อยฮะ จัวเอ้ย
ครับ ขี่รถจักรบ่ครับ
เลื่อนออกมาพี่น้อง
เดี๋ยวว่าทีมกันแหละ พี่น้องเอา แล้วไอ้ ใช้ใช้ว่าสิบ่ทีมกันเนาะ โอ้ยก็บ่เห็นกัน โอ้ยใครใครเห็นใครเห็น เออ ว่ากันน้ำมูกเขาเดี๋ยวว่าทีมกันแล้ว เนาะ โอ้ย
มันเสียตั้งแต่ วันจันทร์พี่น้องวันพฤหัสอย่างแล้วลงทาญาติพี่น้อง อ่าลูกทาเต้าขึ้นมาหมดแล้วบัดนี้ก็มืองามยามดีแล้วมันจะเอาลงแล้ว วันวันพฤหัสพอดีเลย ลุงพรก็ขึ้นมาวันจันทร์พอดีพี่น้อง แต่มือวันป้าคนเสียก็ขึ้นมาเลยวันจันทร์ มาฮอดแล้วพี่น้อง งานศพของป้า เนาะ ไปก่อนหมู่เลยครับ มาส่งถึงหมู่ถึงที่เลยเด้อป่า